ในที่สุดผมก็มีเวลามาวาดรูปสักทีและตัวละครที่ผมจะวาดในวันนี้ก็คือคุณอายาเซจากมังงะและอนิเมะเรื่องดันดาดันนั่นเองครับทุกคนบอกเลยว่าผมมาดูซ้ำไปตั้งหลายครั้งหลายหนแนะนำเลยครับทุกคนเรื่องนี้มันซ่านี้ผมก็จะวาดขึ้นมาในสไตล์ของตัวเองไปเริ่มบรรเลงกันเลยดีกว่าครับทุกคนและตอนนี้ผมก็กำลังวาดทรงผมให้กับคุณอายาเซจะดูเหมือนว่าผมมันปลิวไปข้างๆแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ผมได้รู้มาว่าอาจารย์ที่เขียนเรื่องดันดาดันเนี่ยเคยเป็นผู้ช่วยให้กับอาจารย์ที่เขียนเรื่องเซียนซอแมนด้วยถึงว่าเราแว็บแรกที่ผมเห็นร่างสถิตของโอคารุนผมนึกถึงเดนจิยังไงชอบกลที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองทีนะแต่ว่าถ้าสองคนนี้มันมาสู้กันใครจะชนะทุกคนคิดว่าไงเอาจริงเนื้อเรื่องของดันดาดันเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการผสมผสานกันระหว่างวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์เลยใช่ไหมผมคิดว่าแนวคิดนี้มันสนุกและแปลกใหม่ดีนะแต่เชื่อเถอะมันจะต้องมีบางคนที่มองว่าเรื่องนี้มันไม่สมเหตุสมผลแล้วทำไมมันต้องสมเหตุสมผลด้วยวะมีเอเลี่ยนกับผีอยู่ในเรื่องเดียวกันมันจะเป็นอะไรไปยังไงผมก็คิดว่าเอเลี่ยนมีอยู่จริงมากกว่าผีอยู่แล้วแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าผีมีอยู่จริงหรือเอเลี่ยนมีอยู่จริงมากกว่ากันนี่คือคลิปวาดโมโมอายาเซของ
และ วัน ก็ และ
PERNYSUS บอกเลยว่าเพลินซ่า โอ้โหอนิเมะเรื่องนี้ก็ทำดีเกินไปหรือเปล่าครับทุกคนยิ่งตอนล่าสุดนี่ที่มีฉากเกี่ยวกับแม่บอกเลยว่าทำน้ำตาผมไหลอีกแล้วนานมากเลยนะเนี่ยที่ผมไม่ได้ร้องไห้ให้กับอนิเมะแต่ว่าตัวละครที่ผมจะวาดในวันนี้คือพระเอกนะนั่นก็คือโอคารุนจากเรื่องดันดาดันนั่นเองครับทุกคนและแน่นอนอยู่แล้วครับผมจะวาดในร่างสิ่งสถิตทำไมอย่างนั้นนะเหรอก็เพราะว่ามันเท่ยังไงล่ะและผมจะวาดขึ้นมาในสไตล์ของตัวเองก็ไปเริ่มบรรเลงกันเลยดีกว่าครับทุกคนและนี่ก็คือทรงผมสุดเฟี้ยวของโอคารุนผมพยายามทำให้มันเหมือนไฟลุกนะครับคุณผู้ชมและตามด้วยชุดที่เป็นเหมือนพลังวิญญาณอย่างเหมาะสมและหลังจากนั้นก็ลากสีดำมาถมเข้าไปเออจะว่าไปทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าจริงๆแล้วชื่อจริงๆของตัวละครนี้ไม่ใช่โอคารุนแต่เป็นทาคาคุระเคนแต่ที่อายาเซไม่เรียกชื่อนี้ก็เพราะว่ามันเป็นชื่อเดียวกันกับดารานักแสดงที่อายาเซชื่นชอบและหลงรักมากๆนั่นเองนะครับถึงขนาดยอมคบกับคนที่นิสัยแย่เพียงเพราะว่าเขามีหน้าตาคล้ายกับทาคาคุระเคนในตอนต้นเรื่องใช่ไหมครับทุกคนแล้วทุกคนสงสัยไหมครับว่าทำไมสองคนนี้ถึงมีชื่อและนามสกุลเหมือนกันเป๊ะๆเลยตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะทีนี้ผมไปอ่านเจอคอมเมนต์หนึ่งมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วโอคารุนอาจจะเป็นคนเดียวกันกับทาคาคุระเคนที่อายาเซชื่นชอบก็ได้เพราะว่าโอคารุนมันมีพลังที่เกี่ยวข้องกับความเร็วถ้าใครเคยดู The Flash ก็จะรู้ว่า The Flash นั้นเขาสามารถวิ่งทะลุกำแพงเวลาได้ดังนั้นทาคาคุระเคนที่อายาเซคลั่งรักอาจจะเป็นคนเดียวกับทาคาคุระเคนที่ใช้ชื่อโอคารุนอยู่ตอนนี้ก็ได้ทุกคนคิดว่ายังไงครับทฤษฎีนี้มันฟังดูแปลกๆไหมแต่ว่าพล็อตเรื่องของดันดาดันมันก็แปลกอยู่แล้วนะโอเคทุกคนช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าใครคือคนที่ทุกคนชื่นชอบและคลั่งไคล้มากที่สุดนี่คือคลิปวาดโอคารุนร่างสิ่งสถิตของ PERNYSUS บอกเลยว่าเพลินซ่า โอ้โหผมไม่อยากจะเชื่อว่าตัวละครนี้มันจะเป็นคุณยายเพราะ character มันช่างคล้ายกับวัยรุ่นทั่วไปซะเหลือเกินผมกำลังพูดถึงคนทรงหมอผีจากอำเภอสูงเนินเซโกะอายาเซจากเรื่องดันดาดันนั่นเองครับทุกคนแล้ววันนี้ผมจะวาดคุณยายขึ้นมาใหม่เป็นคุณยายในสไตล์ของผมเองก็ไปเริ่มบรรเลงกันเลยดีกว่าครับทุกคนและนี่ก็คือคุณตาของคุณยายเซโกะเมื่อกี้ผมวาดทรงผมของคุณยายไปแล้วเนอะโธ่ผมดันพากไม่ทันว่าจะเล่นมุกคุณยายเป็นคนหัวสูงแม่ ไม่ได้เล่นซะงั้นโอเคเรามาดูลูกตาของคุณยายเซโกะกันบอกเลยว่าปัดมัสคาร่าอย่างมันกันเลยทีเดียวตาของคุณยายก็จะมีความดุดุเหมือนกับตาเยี่ยวจากนั้นก็ใส่แสงแวววาวเพิ่มความเฟี้ยวเข้าไปขนาดคุณยายของโมโมะยังเฟี้ยวฟ้าวสาวขนาดนี้แล้วคุณแม่ของโมโมะจะขนาดไหนว่าแต่ที่คุณยายเซโกะสาวขนาดนี้มันเป็นเพราะอะไรมีใครสงสัยเหมือนผมไหมนะเอ๊ะหรือว่าคุณยายเซโกะจะเป็นอมตะถ้าเป็นอย่างนั้นนะผมว่าแม่งโกงเกินไปผมว่าคุณยายต้องมีจุดอ่อนอะไรบ้างแหละว่าแต่ตอนนี้ผมวาดไปถึงไหนนี่เลยใส่แสงเงาตามส่วนต่างๆของร่างกายและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตุ้มหูคู่บารมีและนี่คือคลิปวาดเซโกะอายาเซะของ PERNYSUS บอกเลยว่าเพอร์ซัส โอ้โหดีไซน์ตัวละครของไอละทำไมมันเท่ขนาดนี้นี่เป็นตัวละครที่สี่จากเรื่องดันดาดันที่ผมวาดแล้วนะแล้ววันนี้ก็มาถึงคิวของไอละตัวละครที่ทำให้ผมเสียน้ำตาไปแล้วรอบหนึ่งโอเคเราไปดูคลิปวาดไอละกันแบบตึงๆกดไลค์ให้ผมทีหนึ่งแล้วไปเริ่มดูกันเลยครับทุกคนและนี่ก็คือหน้ากากของไอละความจริงมันจะมีเหงือกแดงๆเป็นเส้นๆด้วยนะแต่ว่าอันนั้นน่าจะเป็นหน้ากากที่มันสมบูรณ์แล้วซึ่งมันจะปิดตาปิดปากผมรู้สึกว่ามันไม่แนวและแล้วก็ถึงขั้นตอนของการวาดผมครับทุกคนผมของไอละก็จะยาวขึ้นไปข้างบนแบบว่าสูงมากแต่เพื่อความยากให้รู้ว่าผมนางยาวเป็นวา ก็ทำให้มันโค้งห้อยตกลงมาแบบนี้แหละครับทุกคนแต่ว่าบางทีผมก็สับสนใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยครับทุกคนว่าผมไอละเนี่ยยาวได้มากสุดแค่ไหนแบบว่าไม่มีขีดจำกัดหรือว่าอะไรใครรู้ช่วยอธิบายให้ผมทีเหมือนว่าในอนิเมะมันยังจะไม่มีข้อมูลบอกมาใช่ไหมโอเคตอนนี้ผมก็กำลังใส่ไฮไลท์เข้าไปผมก็จะใส่แสงตามขอบขอบผมไปเลยแบบนี้พอเสร็จจากนี้ผมก็ไปเอาชุดของอาเรียมาทำให้แล้วก็ลบอะไรที่มันไม่ใช่ออกไปจากนั้นก็ใส่ความเป็นชุดของไอละเข้าไปครับทุกคนขอแอบใส่โลโก้บนเสื้อให้สักหน่อยเพิ่มความอร่อยด้วยปากและตาสุดเซ็กซี่มีคนบอกว่าเห็นผมวาดขนตาแล้วมันจะกระจี้ดีก็ใส่สี่คิ้วไปเลยสิจะรออะไรว่าแต่อำเภอสี่คิ้วนี่มันอยู่จังหวัดไหนถามว่าเกี่ยวอะไรไหมไม่เลยโอเคเรากลับมาที่รูปวาดกันต่อดีกว่าพอเวลาแปลงร่างมันก็จะมีขีดแดงๆอยู่รอบลูกตาจะสังเกตได้ว่าโอคารุนก็มีแบบนี้เหมือนกันพอมีเส้นแบบนี้แล้วมันก็ดูดุดันขึ้นมาทันทีผมว่าอนาคตถ้ามีตัวใหม่มาอีกก็น่าจะมีเส้นแบบนี้ทุกคนช่วยบอกผมทีว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรและแล้วไม่เกี่ยวอะไรวะเนี่ยนี่คือคลิปวาดไอละของ PERNYSUS บอกเลยว่า PERNYSUS โอ้โหมีแต่คนพูดถึงสีผมของไอละในคลิปก่อนกันเยอะมากว่าอยากให้ผมเปลี่ยนเป็นสีชมพูเหมือนเดิมหน่อยได้ไหมเอาจริงๆผมแค่อยากจะบอกว่ามันเป็นสไตล์แต่ในเมื่อมีคนขอกันเข้ามามากมายในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนเป็นสีชมพูให้ครับทุกคนความจริงคลิปของโอคารุนก็มีเหมือนกันนะหลายคนบอกว่าต้นฉบับฟันของโอคารุนมันไม่แหลมแต่ผมไม่ได้แก้ให้เพราะว่าไม่ค่อยมีคนสนใจเพราะว่าเขาไปโฟกัสกับต่างหูลูกป่องแป่งแทนส่วนสีผมของไอละเนี่ยที่มันเป็นสีชมพูผมลองเปลี่ยนเป็นลายชมพูเลยแต่เลือกไม่ได้สักทีว่าจะเอาชมพูไหนตอนแรกว่าจะเอาชมพูทวีปแต่ว่ามันไม่เกี่ยวไงแต่สีเขียวก็เฟี้ยวใช้ได้เลยนะครับทุกคน โอ้โห นี่ผมว่าตัวละครผู้หญิงติดต่อกันมาตั้งสามตัวเลยเหรอครับเนี่ยทุกคน และตัวละครในวันนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องดันดาดันอีกแล้วครับทุกคนนั่นก็คือจินเอ็นโจจิหรือที่ใครๆเรียกกันว่าจิจิยังไงล่ะครับ หลังจากที่มีนางรองอย่างไอละออกมา ไม่นานก็ปล่อยพระรองออกมาให้เราได้เห็นกัน และที่สำคัญคือพี่แกรอตาแตกแถมยังเป็นรักแรกของนางเอกอีกต่างหากเอาล่ะพระเอกอยู่ยากละครับจังหวะนี้ผมนึกว่ากำลังดูละครหลังข่าวจากช่องหลายสี แต่ว่าจิจิที่ผมวาดในวันนี้เป็นร่างที่พี่แกเพิ่งได้พลังจากในตามหาวิบัติโลกมา ไม่รู้ว่าอนิเมะซีซั่นแรกจะมีร่างนี้โผล่มาไหมนะเห็นเขาว่าซีซั่นแรกจะมีแค่ สิบสอง อี พี นี่นาหรือว่าพวกเราจะไม่ได้เห็นร่างนี้กันครับทุกคนเรามาพูดถึงเรื่องสีสันของตัวละครนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าตัวละครร่างนี้ในอนิเมะมันยังไม่โผล่มาผมก็เลยอ้างอิงสีต่างๆมาจากปกมังงะจะเห็นได้ว่าตากับต่างหูเขาจะทำออกมาเหมือนเป็นสีรุ้งแต่ถ้าเป็นสีฟูดมันก็จะมีกุ้งแล้วถ้าเราสีข้าวก็ต้องเอาไปหุงอะไรครับเนี่ยทุกคนพูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยวกวกวนๆมาลงสีตากันดีกว่าครับทุกคนอย่าเพิ่งสับสนไปไกลผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสีตากับสีผมเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นสีอะไรอาจจะเป็นสีบอลทองหรือว่าจะเป็นสีขาวก็ได้ทุกคนอยากให้เขาทำออกมาเป็นสีอะไรช่วยบอกผมทีโอเคเรามาทำหน้ากากให้กับจิจิมันเป็นหน้ากากหรือว่าเป็นแค่สีอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจหลังจากนั้นเราก็มาทำลวดลายแล้วก็เปลี่ยนสีผิวใหม่แต่ว่าวาดมาวาดไปทำไมผมนึกถึงแบทแมนหรือว่าอาจารย์เขาจะเป็นแฟน American Comic ก็เลยจับมา mix กับตัวละครของตัวเองซะเลยแต่ว่าพอไม่มีเสื้อผ้าแบบนี้มันก็วาดง่ายดีเหมือนกันเว้ยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ไม่ได้เลยโดนปิดกั้นแน่นอนพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันก็หัวร้อนคลิปคุณยายเซโกะเมื่อไหร่วันก่อนนี่ผมโดนเต็มๆขอใส่ item ของตัวเองเข้าไปหน่อยก็แล้วกันนี่คือคลิปวาดจินเอ็นโจจิของ PERNYSUS บอกเลยว่าเพอร์ซัส โอ้โหผมว่าตัวละครหลักจากเรื่องดันดาดันไปก็หลายตัวแล้วนะแต่ทุกคนผมรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปและในที่สุดผมก็เข้าใจว่ามันขาดผียายสปีดเทอร์โบนี่เองแต่ผียายสปีดเทอร์โบที่ผมจะวาดในวันนี้มันไม่ใช่ผียายสปีดเทอร์โบธรรมดาเพราะว่าผมจะวาดในร่างของแมวกวักนั่นเองก็ไปเริ่มบรรเลงกันเลยดีกว่าครับทุกคนหลังจากที่ผมสเก็ตภาพของยายผีสปีดเทอร์โบเรียบร้อยแล้วความจริงมันคือการสเก็ตภาพแมวดีๆนั่นแหละนะและตอนนี้ก็ถึงเวลาวาดจริงหรือว่าตัดเส้นนั่นเองก็อาจจะมีการวาดไม่ตรงเส้นล่างอยู่บ้างก็เพราะว่ามันคือเส้นล่างอ่ะเข้าใจกันใช่ไหมถ้าถามผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมว่าตอนสเก็ตกับตอนตัดเส้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยสักทีแล้วไม่ต้องพูดถึงเรื่องลงสีถ้าใครติดตามผมมาหลายปีก็จะรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมลงสียังไงมีการตั้งฉายาให้ผมด้วยนะรู้ไหมว่าฉายาอะไรสวยตอนวาดพลาดตอนลงสีนี่เป็นไงเป็นฉายาที่รู้สึกภูมิใจซะไม่มีโอเคเรากลับมาพูดถึงเรื่องของตัวละครนี้อนิเมะหลายๆเรื่องมันก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งที่มันเป็นสัตว์น่ารักน่าจดจำที่เขาทำมาเพื่อเป็นมาสคอตอะไรประมาณนี้อย่างวันพีซก็ชอปเปอร์แฟรี่เทลก็จะมีแฮปปี้หรืออย่างบีเทพมรณะมันก็จะมีคอนที่เป็นตุ๊กตายัดนุ่นเคยดูกันไหมครับทุกคนและเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่ผมนึกไม่ออกใครนึกออกช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับโอเคเรากลับมาที่รูปวาดกันเถอะพวกเราและตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนของการใส่เงาไอผียายแมวกวักเนี่ยตัวมันก็จะเป็นสีขาวแล้วหูข้างในก็จะเป็นสีแดงจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะรู้จักไหมว่าแต่ไอแมวกวักเนี่ยตัวมันราคาเท่าไหร่ผมเคยเห็นแมวกวักทองคำด้วยนะที่แขนข้างขวามันจะใหญ่ๆอะถ้าตัวนี้คือร่างสิ่งสถิตของคุณยายจะเป็นยังไงวะทุกคนถ้าในอนาคตยายสปีดออกจากร่างของแมวกวักทุกคนคิดว่ายายสปีดจะไปอยู่ที่ไหนจะไปเกิดใหม่หรือว่าสิ่งอยู่ในร่างของอะไรนี่คือคลิปวาดยายสปีดเทอร์โบในร่างของแมวกวักของ PERNYSUS ทำไมชื่อมันยาวจังวะเฮ้ยบอกเลยว่าเพอร์ซัส โอ้โห Merry Christmas นะครับผม ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าเผลอแป๊บเดียวก็จะสิ้นปีแล้วครับทุกคน
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าปีนี้ผมวาดตัวละครไปเยอะมาก
ไม่รู้เหมือนกันว่าวาดไปแล้วกี่ตัว
แต่ที่แน่ๆเลย
ชัวร์ๆวันนี้ผมจะมาวาดซานต้า ก็มาดูกันเลยครับว่าซานต้าของผมเนี่ยมันจะเป็นยังไง อันดับแรกเลยผมก็จะใช้ตัวละครของผมนี่แหละมาเปลี่ยนให้มันเป็นซานต้า ก็ต้องบอกเลยว่าซานต้าของผมเนี่ยมันก็จะหล่อเท่นิดนึง ก็แน่นอนอยู่แล้วก็คนวาดมันเท่อะใช่ไหมเอาจริงๆการวาดซานต้าเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรมากมาย ก็แค่วาดผู้ชายมีหนวดมีเคราขาวๆแล้วก็ใส่ชุดขาวแดงแค่นี้มันก็เป็นซานต้าแล้วใช่ไหมง่ายจะตายง่ายก็แย่แล้ววาดหนวดวาดเคราเนี่ยวาดยากชิบหายถามว่าทำไมวันนี้ผมถึงวาดซานต้าหน้าเด็กที่มีหนวดมีเครานิดหน่อย
ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมวาดซานต้าอ้วนกับซานต้าแก่ไปแล้ว แต่ว่ามันไปไม่ได้ไงทุกคน
ผมไม่เคยวาดผู้ชายหน้าแก่ๆหน้าอ้วนๆน่ะก็ต้องกลับมาวาดหน้าหล่อๆที่ติดหนวดนี่แหละคือคนแก่กับคนอ้วนเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรผมแค่วาดไม่ได้แค่นั้นเองสงสัยอนาคตต้องวาด character หลายๆดีไซน์แล้วล่ะเออพูดถึง character ทุกคนช่วงนี้ผมซุ่มแอบทำ skin อาร์ โอ วี อยู่นะพอดีทางเพจเขาประกวด skin ราชันยักษาน่าจะเป็นทศกัณฐ์แล้วก็เงินรางวัลเขาล่อตาล่อใจผมมากเลยก็เลยอยากจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองอยากจะทำอะไรที่ตัวเองยังไม่เคยทำดูใครสนใจก็เข้าไปดูในเพจ อาร์ โอ วี ได้เลยเด้อเขาไม่ได้จ่ายหรอกผมแค่อยากบอกเฉยๆก็ว่าจะทำคลิปมาให้ทุกคนดูกันด้วยแหละก็มาดูกันครับว่าทศกัณฐ์ราชันยักษาของผมมันจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแค่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขดีในวันคริสต์มาสนะครับและนี่คือคลิปวาดซานต้าของ PERNYSUS บอกเลยว่าเพอร์ซ่า